ความสงบจากชิ้นส้ม โดยท่านติช นัท ฮันห์ ถ้าหากว่าขณะล้างจาน เราไปคิดถึงแต่ว่าเดี๋ยวจะดื่มน้ำชา หรือคิดถึงเรื่องอื่นที่จะมาในอนาคต เราก็จะรีบล้างจานให้เสร็จๆไป เหมือนกับว่าเป็นงานที่น่ารำคาญเหลือเกิน นั่นแหละ เราไม่ได้ล้างจานเพื่อที่จะล้างจานแล้ว และยิ่งกว่านั้น ตอนล้างจาน เราก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วย เราไม่อาจจะเข้าถึงความอัศจรรย์ของชีวิต ขณะที่เรายืนอยู่ที่อ่างล้างจาน และถ้าเราล้างจานไม่เป็น ตอนที่เราดื่มน้ำชา เราก็ไม่ได้ดื่มน้ำชาด้วย เพราะเราจะมัวไปนึกถึงเรื่องอื่นเสีย เกือบจะไม่รู้ด้วยซ้ำไป ว่าเรามีถ้วยชาอยู่ในมือ ด้วยเหตุนี้ เราก็เลยหลงเข้าไปอยู่ในโลกของอนาคต และจริงแล้วมันหมายความว่า เรามีชีวิตอย่างแท้จริงไม่เป็นเลยสักนิดเดียว เรื่องเกี่ยวกับส้มและจิมก็เป็นเหมือนอย่างนี้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว จิมกับครูนั่งกินส้มด้วยกัน และคุยกันถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต ในตอนนั้น ถ้าเมื่อไรเราคิดถึงโครงการที่น่าทำ หรืองดงามได้สักโครงการหนึ่ง จิมจะจมดิ่งเข้าไปในโครงการนั้นอย่างเต็มที่ จนพูดได้ว่า เขาลืมนึกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ในขณะปัจจุบัน จิมหยิบส้มใส่ปากชิ้นหนึ่ง และยังไม่ทันจะเริ่มเคี้ยวส้ม อีกชิ้นหนึ่งก็จะตามเข้าไป เขาหยิบส้มใส่ปากชิ้นแล้วชิ้นเล่า แทบจะไม่มีจังหวะหยุดเลย ดูแทบจะไม่รู้ตัวเอาเลย ว่าเขากำลังกินส้ม ครูต้องปลุกจิมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ว่า ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ โดยบอกเขาว่า เธอควรจะกินส้มชิ้นที่เธอใส่ปากเข้าไปเสียก่อน ครูพยายามชี้ให้เขาเห็นว่า เขาไม่ได้กินส้มอยู่เลย เพียงแต่ใส่กลีบส้มเข้าปาก กลีบต่อกลีบอย่างรวดเร็วเท่านั้น ครูจึงดุเขา และความจริง เขาก็ไม่ได้กินส้มอยู่จริงๆ ถ้าจะพูดให้ถูก เขากำลังกินโครงการในอนาคตมากกว่า มีใครบางคนกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน เวลามอง คุณก็จะไม่เห็น ฟัง แต่จะไม่ได้ยิน กิน แต่จะไม่ได้ลิ้มรส สัมผัสหนึ่งมีหลายกลีบ ถ้าเธอกินเป็นเพียงกลีบเดียว เธอก็จะสามารถกินส้มทั้งผล แต่ถ้าเธอไม่เป็นแม้แต่เพียงกลีบหนึ่ง เธอก็จะกินส้มทั้งผลไม่เป็นด้วย จิมเป็นคนหัวไว พอครูพูดทัก เขาก็ค่อยๆวางมือลง และก็ใส่ใจกับส้มชิ้นที่อยู่ในปากอย่างจริงๆ เคี้ยวอย่างสุขุม ก่อนที่จะก้มตัวลงหยิบชิ้นต่อไป อย่างที่ครูบอกแล้ว ต่อมาภายหลัง เขาก็สามารถที่จะเข้าใจสภาพของห้องขัง ในฐานะส้มกลีบหนึ่ง และก็สร้างความสงบจากส้มกลีบนั้นได้ เมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้ว ตอนที่ครูเพิ่งบวชใหม่ๆ ครูได้รับหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เขียนโดยภิกษุดอกเถแห่งวัดเบาเฉิน ชื่อหลักการที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน พระท่านสั่งให้ครูท่องจำให้ได้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือบางๆ หนาไม่เกินสี่สิบหน้า แต่ได้บรรจุความคิดทั้งหมดที่ท่านภิกษุดอกเถ ใช้ในการเจริญสติสัมปชัญญะในเวลาทำการงานต่างๆ อย่างเช่น เมื่อตื่นนอนตอนเช้า ท่านสอนให้นึกในใจก่อนอื่นใดหมดว่า อ้อ ฉันตื่นแล้ว ขอให้มนุษย์ทุกคนได้บรรลุความตื่นอันยิ่งและตาสว่าง ปราศจากอวิชชา มองเห็นแจ้งตลอดสิบทิศ หรือเมื่อตอนล้างมือ ท่านฝึกสติโดยนึกในใจว่า ฉันล้างมือขอให้เพื่อนมนุษย์ทุกคน จงมีมือที่บริสุทธิ์ไว้รองรับสัจธรรม ท่านอาจารย์เซนดอกเถได้ฝึกพวกเรา สามเณรให้รู้จักเจริญสติตามพระสูตร แต่เป็นแบบง่ายๆ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร จะห่มจีวร ล้างจาน เข้าห้องน้ำ ม้วนเสื่อเก็บ หิ้วน้ำ แปรงฟันอื่นๆ เธอก็สามารถจะใช้ความคิดอันใดอันหนึ่ง จากหนังสือเล่มนั้นได้ เพื่อช่วยให้เธอมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ว่าเธอกำลังทำอะไร ในมหาสติปัฏฐานสูตรกล่าวไว้ว่า เมื่อเดินอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเราเดินอยู่ เมื่อยืนอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเรายืนอยู่ เมื่อนั่งอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ เมื่อนอนอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเรานอนอยู่ เธอตั้งกายไว้ด้วยอาการใดๆ ย่อมรู้ถึงกายนั้น ด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ ที่เธอเป็นผู้อยู่ด้วยสติมั่นคง เห็นกายในกาย แต่การมีสติรู้เท่าทันอาการต่างๆ ของกายนั้น ยังไม่พอ ในมหาสติปัฏฐานสูตร ยังกล่าวว่า เราต้องมีสติรู้พร้อม ถึงลมหายใจแต่ละครั้ง การเคลื่อนไหวแต่ละหน ความคิดทุกความคิด และความรู้สึกทุกความรู้สึก พูดง่ายๆว่า มีสติรู้ทั่วพร้อม ถึงทุกสิ่งที่เนื่องกับตัวเรา เป้าหมายแห่งคำสอนในพระสูตรคืออะไร เราจะหาเวลาที่ไหน มานั่งฝึกสติที่ว่านี้ ถ้าผู้ปฏิบัติงานของเรา ใช้เวลาทั้งวันฝึกสติ เราจะมีเวลาพอให้กับการทำงาน เพื่อการเปลี่ยนแปลง และสร้างสรรค์สังคมใหม่ได้อย่างไร การเดินบนพื้นโลกเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ สตีฟทำอย่างไร ขณะที่ช่วยโทนี่ทำการบ้าน เอาผ้าอ้อมของซูไปร้านซักรีด ทำไมเขาจึงสามารถฝึกสติไปด้วยได้ สตีฟกล่าวว่า ตั้งแต่เริ่มพิจารณาว่า เวลาที่ให้กับโทนี่ และแอนนั้น เป็นเวลาของเขาเองแล้ว เขาก็มีเวลาของตัวเองอย่างไม่มีขีดจำกัด แต่บางที อาจจะเป็นเพียงหลักการเท่านั้นก็ได้ เพราะคงมีเวลานับครั้งไม่ถ้วน ที่เขาอาจลืมไป โดยลืมคิดว่า เวลาที่เขาอยู่ทำการบ้านกับโทนี่นั้น เป็นเวลาของเขาเอง คงมีบางครั้ง ที่เขารู้สึกอยากให้เวลามันผ่านไปเร็วๆ เพราะดูมันเป็นการเสียเวลา สำหรับเขา ถ้าเวลานั้น ไม่ใช่เวลาของเขาเอง ดังนั้น ถ้าเขาต้องการเวลาของตนเองอย่างไม่มีขีดจำกัดจริงๆ เขาต้องคิดตลอดเวลาว่า นี่เป็นเวลาของฉัน ในขณะที่อยู่กับโทนี่ แต่ในช่วงเวลานั้นๆ เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากจิตใจของเราจะวอกแวก ด้วยความคิดอันอื่น ดังนั้น หากใครต้องการจะให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาแล้วก็ ผู้นั้นก็เริ่มฝึกในช่วงเวลาที่จัดไว้ สำหรับฝึกสมาธิ เวลาที่ผู้ปฏิบัติงานของเรา เดินเข้าหมู่บ้านไปตามถนนฝุ่นแดง เขาก็สามารถฝึกสติได้ ขณะที่กำลังเดินไปตามทางฝุ่น มีหญ้าเขียวขึ้นเป็นหย่อมๆสองข้างทาง ถ้าจะฝึกสติ เขาจะต้องรู้ตัวว่า เขากำลังเดินอยู่บนถนน ถนนนั้น มุ่งไปสู่หมู่บ้าน จะฝึกสติได้ โดยการนึกอยู่ในใจตลอดเวลาว่า ฉันกำลังเดินไปตามทางเข้าหมู่บ้าน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออกทางจะเปียกหรือจะแห้ง ก็ให้นึกอย่างนั้นตลอดเวลา แต่ต้องไม่ใช่การคิดแบบเครื่องจักรซ้ำๆซักๆ การคิดแบบเครื่องจักรนั้น ตรงกันข้ามกับการมีสติ คนบางคนท่องบนชื่อของพระพุทธเจ้า ดุจเครื่องจักร แต่จิตใจฟุ้งซ่านไปหลายทิศทาง ครูคิดว่าการท่องชื่อของพระพุทธเจ้าเช่นนั้น แย่ยิ่งกว่าการไม่ท่องบนเลยเสียอีก การเราฝึกการเจริญสติจริงๆในขณะที่เดินไปตามทางเข้าหมู่บ้าน เราจะรู้สึกว่าการก้าวเท้าออกไปแต่ละก้าวนั้น เป็นความมหัศจรรย์อย่างยิ่ง และจิตของเราจะเบิกบานเหมือนดอกไม้ นำเราก้าวเข้าสู่โลกของความเป็นจริง ครูชอบเดินไปคนเดียว ตามทางเท้าในชนบท มีต้นข้าวต้นหญ้าเขียวขจีสองข้างทาง ค่อยๆวางเท้าลงไปทีละก้าว ทีละก้าว ยังมีสติ รู้ตัวว่ากำลังก้าวไปบนแดนมหัศจรรย์ ในชั่วขณะจิตเช่นนั้น การดำรงอยู่ของชีวิต เป็นความจริงที่ลึกลับปาฏิหาริย์ คนเรามักจะคิดว่าการเดินบนน้ำหรือบนอากาศเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ แต่ครูว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเดินบนน้ำบนอากาศหรอก หากแต่การเดินบนพื้นโลกนี่แหละ เราอยู่กับความอัศจรรย์ทุกๆวัน แต่เราไม่ตระหนักเอง เธอลองคิดดู ท้องฟ้าสีคราม หมู่เมฆสีขาว ใบไม้สีเขียว และสีดำของดวงตาที่อยากรู้อยากเห็นคู่นั้น ของไฮเทียวอัม ลูกสาวเธอ ดวงตาของเธอเองด้วย ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เช่นเดียวกันกับท้องฟ้า หมู่เมฆ ใบไม้หลากสี และดวงตาของหนูน้อยคู่นั้น ท่านอาจารย์เซนดอกเถ แนะไว้ว่า เวลาจะนั่งสมาธิให้นั่งตัวตรง และนึกขึ้นในใจว่า นั่งตรงนี้เหมือนนั่งบนโพธิอาสน์ โพธิอาสน์คือที่นั่งของพระพุทธเจ้า ตอนตรัสรู้ ถ้าใครๆก็เป็นพุทธได้ และพุทธนั้นไม่อาจนับได้ นั่นหมายความว่า ผู้บรรลุผู้เป็นพุทธะได้นั่งตรงที่ฉันนั่งมาแล้ว การนั่งตรงที่เดียวกับพุทธะ ผู้นำมาซึ่งความสุข และการนั่งในภาวะแห่งสติในตัวเอง ก็แปลว่าได้กลายเป็นพุทธะแล้ว การมีสติเป็นสิ่งอัศจรรย์ตรงที่ช่วยให้เราเป็นนายของตัวเอง และรักษาใจตัวเองอยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์ ลองคิดเปรียบอย่างนี้ นักมายากลผู้หนึ่ง ตัดส่วนต่างๆของร่างกายออกเป็นชิ้นๆ และวางเอาไว้คนละทิศคนละทาง เอามือไปไว้ทิศใต้ เอาแขนไว้ทิศตะวันออก เอาขาไปไว้ทิศเหนือ และด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ พอร้องเพียงเดียว ส่วนต่างๆของร่างกายก็รวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียว สู่สภาพปกติ สติก็อุปมาอย่างนั้น มันมีปาฏิหาริย์ตรงที่สามารถเรียกจิตใจ ที่พุ่งไปร้อยแปดทิศกลับมา และถนอมรวมเข้าเป็นหนึ่ง เพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ในทุกขณะจิตของชีวิต